วันปีใหม่ไทยก็อยู่กับครอบครัวค่ะจะไปทะเลมากว่ไปทำบุญสงการค่ะตามที่วัดที่สัตงานไม่ค่อยได้ทำอะไรแต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยคือเอาลูกๆค่ะไปเที่ยวงานรัดโพทํทงานครับเดลุสมูณ์มใช่ไห่มไม่ไหมใ่ไ l ไม่ห่ไหมใช่่ไห่ไหมใช่ไหมใช่ ใช่ครับเรายินค่ะวีใช่ค่ะขอเชิญชวนทุกท่านนะคะให้มาร่วมทําบุญปักปาที่วัดโพนะคะขอเชิญชวนนะคะคุณไทยและก็คุณฝรั่งเศสที่ชอบรสชาติอาหารไทยแล้วก็นศาสตร์นวดไทยที่ที่แล้วไปมาแล้วติดใจอาหารไทยการแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะสวยนามมากขอเชิญชวนนะคะวันที่27เมษายน Tout est expliqué de ce côté-là pour les non-initiés, de, de ce côté-là pour ceux qui parlent le thaïlandais. Un grand merci en tout cas et on peut compter sur, sur notre présence. Sawadika. Je ne suis jamais allée à cette fête et j'aimerais y aller avec beaucoup d'amis, beaucoup de joie et de bonheur pour faire la fête. Sawadika!

เขาโปรโมทเยอะเราสื่สารประเพณีบ้านเราเนาะพูดถึงก็ต้องช่วยกันครับครับอย่าลืมมาไปวัดโพกันนะครับจะมีงานสงกรานต์แล้วก็มีกิจกรรมเยอะแยะมีอาหารให้ดื่มให้ทานนะครับขอบคุณครับถ้าเราได้หยุดมีโอกาสก็จะไปนะคะเพราะไปบ่อยเคยไปขายของด้วยขายเสิ่งขออีสานขายดีมากเจอกันที่วัดโพค่ะ นันจำปีนะคะบายวันห้ฉันะเชชนที่เดกานรู่ีนภาษาทนททนนน่อที่น่สนน่นคอกาส่งานาสุขไทยทั่วถิ่นได้ยลยินวัฒนธรรมรัมสมัยได้ทำบุญภาวนารักษาใจกราบขอพรผู้ใหญ่สุขใจเอ่ย สงการสงการาื่นเรื่องชื่นบานแห่ไทย สายน้ำชื่นใจ